หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร จ่าดาวเหนือตอน นักรบปีศาจ ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่ 32
พูม่า2คุณมองเห็นผมไหมเตรียมตรวจการนะโอเคผมเห็นทั้งคุณทั้งเป้าหมายพร้อมแล้วดำเนินการได้เลย
เสียงดังฟังชัดตามสไตล์ PRC 25 วิทยุสนามที่มีรัศมีการรับส่ง 5 ไมล์หรือ 8 กิโลเมตรบนพื้นดินแต่การส่งคลื่นขึ้นไปบนอากาศซึ่งไม่มีสิ่งใดมาบดบังย่อมทำได้ดีขึ้น ทั้งสองฝ่ายตรวจสอบกันจนมั่นใจนักบินลดความเร็วของเครื่องจนเกือบจะเป็นลอยตัวนิ่งอยู่กับที่ก่อนจะกดไกปล่อยจรวด ฮิวอี้สองเครื่องเรียงหน้ากันเข้าหาเป้าหมายนักบินปล่อยจรวดของตัวเองชุดแรก4ลูกแล้ววกออกด้านข้างเครื่องซ้ายออกซ้ายเครื่องขวาออกขวาเตรียมหาจุดยิงใหม่เมื่อจรวดยังเหลือ12ลูกผู้มาสองส่งผลตรวจการไปให้ทันที
Black Eagle ต่ำขวาต่ำขวาโอเคเห็นแล้ว
ยังไม่ได้แจ้งระยะต่ำขวาว่าเป็นกี่เมตรกับกี่เมตรนักบินรู้ตัวเองว่าพลาดตรงไหนสองคนปรึกษาสั่งการกันทางวิทยุในเครื่องเราเริ่มสร้างแนวบินและเส้นเล็งใหม่ไม่ถึง1นาทีก็เรียบร้อยคราวนี้มั่นใจว่าต้องไม่พลาด พระเจ้าช่วยสิ่งเก่าๆเหตุการณ์ที่ทุกคนกังวลวิตกเกิดขึ้นอีกครั้งจนได้เสียงแผนหางนำทิศบังคับวิถีเสียดสีอากาศดังแสบแก้วหูยิ่งกว่า RPG หรือ M72 ควันสีขาวเงินยวงพุ่งเป็นลำคดไปคดมาในช่วงแรกๆแล้วเปลี่ยนเป็นตรงแนวตรงเข้าหาเป้าหมายเมื่อกลไกนำวิถีที่ส่วนหัวจับคลื่นความร้อนจากเครื่องยนต์ได้รวมเวลาทั้งสิ้นไม่ถึง3วินาทีต่อระยะราว 3,000 เมตรหรือกว่าเล็กน้อยแซม7ทะยานโผล่จากยอดไม้ทึบขึ้นสู่ท้องฟ้าโดยมีฮิวอี้ลำขวาเป็นเป้าเสียงจรวดระเบิดตัวเองแล้วตามด้วยเสียงฮอระเบิดพริบตานั้นลูกไฟใหญ่น้อยปะปนด้วยชิ้นส่วนเครื่องจักรซึ่งแน่นอนในจำนวนนั้นต้องมีชิ้นส่วนร่างกายคนอย่างน้อย4คนรวมอยู่ด้วยลอยละลิ้วปลิวว่อนกระจัดกระจายเต็มท้องฟ้าค่อยๆโค้งโด่งลงสู่พื้นตามลำดับก่อนหลังและดูสวยงามดี ฮิวอี้ลำสุดท้ายแทบช็อกคาคันบังคับนักบินถึงกับลืมหายใจตะลึงตาค้างอ้าปากหวอสติสัมปชัญญะเจียนจนจะดับดิ้นเสียให้ได้สมองหยุดสั่งการไปแล้วแต่มือยังทำงานทำทุกอย่างต่อไปด้วยสัญชาตญาณและความเคยชินมือผลักคันบังคับดึงเครื่องหักซ้ายสุดลดความสูงลงหายอดไม้เพิ่มความเร็วเท่าตัวเร็วขึ้นอีกต่ำลงอีกหักซ้าย90องศาแล้วจัดระดับเพดานบินให้เลี่ยยอดไม้ขนานกับพื้นดินไม่พอใจหักขวาอีกทีพร้อมเพิ่มความเร็วขึ้นอีกเมื่อเครื่องยนต์ยังสปีดได้อีกนักบินหวังอาศัยความหนาทึบของแมกไม้ช่วยบดบังเส้นเล็งอาศัยความเร็วกับระยะที่ผกผันกันทางทฤษฎีระยะต่อความเร็วยอมเสี่ยงหนีจรวดนำวิถีลดเพดานบินลงมาหาปืนกลต่อสู้อากาศยานแทนดันดนไปให้ไกลให้พ้นระยะยิงหวังผลให้ได้ก่อนเป็นอันดับแรก ใช้เวลาเกือบนาทีกระทั่งเสียงพูม่าสองดังลั่นใน earphone ครอบหัวสติสำนึกจึงกลับคืนมา
แบล็กอีเกิลคุณปลอดภัยดีใช่ไหมโอเคมันไม่ใช่ความผิดของคุณหรอกนะ
นักบินรวบรวมความรู้สึกรับผิดชอบทั้งปวงทำใจให้เป็นปกติโดยเร็วแล้วตอบจุดลาดตระเวนลาวเทิงตอบกลับมาด้วยเสียงอ่อยๆ
แบล็กอีเกิลผมเสียใจนะผมช่วยอะไรคุณไม่ได้เลยช่างเถอะสิ่งที่ผมอยากขอร้องให้คุณทำมีอยู่สองอย่างคุณรับปากผมได้ไหมว่ามาเลยแบล็กอีเกิลผมยินดีไม่ต้องเอาชีวิตเข้าแลกขอบคุณมากอย่างแรกที่ผมต้องการคือศพของเพื่อนผมอย่างที่สองคุณแก้แค้นไอที54รถถังนรกนี่ผมด้วย well ชัวร์มากผมรับปากคุณผมจัดการให้เรียบร้อยแล้วก็ดีที่สุดด้วยโอเคงั้นผมกลับไปหาสตาร์ดัสก่อนนะยังไม่รู้เหตุการณ์ข้างหน้าจะมีอะไรอีกบ้างโอเค standby
ฮิวอี้ติดจรวดทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเบื้องสูงระดับ 10,000 ฟุตอย่างรวดเร็วมองเห็นบลูด็อกกำลังวนเวียนอยู่ทางขอบฟ้าเบื้องหลังทั้งสองหมดปัญญาจะช่วยเหลือกันได้ต่างทอดสายตาผ่านสายใยเมฆมองดูซึ่งกันและกันด้วยความรู้สึกตื้นตันจนพูดไม่ออก แบล็กอีเกิลผ่านความเห็นใจจากเพื่อนแล้วกดคีย์วิทยุเรียกวิทยุไปถึงผบ.ค่ายเวียงชัย
สตาร์ดัสจากแบล็กอีเกิลคุณคงรู้เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นอย่างดีแล้วใช่ไหม
ไม่มีการเรียกตรวจสอบนามเรียกขานก่อนนักบินฮิวอี้ส่งวิทยุเข้าเรื่องราวทันทีพันโทรอบเวลคอยฟังข่าวด้วยใจที่ไม่เป็นของตัวเองเกิดอาการสะบัดร้อนสะบัดหนาวสั่นเถิมไปทั่วทั้งร่างราวกับเห็นความตายมาเยือนอยู่ตรงหน้าทำเสียงสั่นเครือตอบกลับไป
ใช่
แบล็กอีเกิลรอจนนานกว่าจะได้คำตอบครั้นพอได้คำตอบกลับมาก็กลับสั้นและง่ายจนไม่อาจตีความใดๆได้
ผมขอทราบแนวทางปฏิบัติต่อไปเดี๋ยวนี้เลย แบล็กอีเกิลผมตัดสินใจอะไรไม่ถูกหรอกเพราะผมไม่ใช่ผู้ควบคุมสถานการณ์ทำไมคุณไม่ถามที่ซัมสันหรือนอสตาดูล่ะเชียส goddamn ทำไมผมต้องมาอยู่ในสังกัดเดียวกับคุณด้วยเนี่ย
นักบินฮิวอี้ตอบกลับมาด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวผบ.ค่ายเวียงชัยไม่ตอบกลับรับฟังรับทราบแล้วนิ่งเงียบไปเฉยๆโดยไม่บอกกล่าวใดๆ
แซมสันนอสตาจากแบล็กอีเกิลเปลี่ยน จากแซมสันเรื่องนี้สตาร์ดัสแนะนำวิธีแก้ปัญหาไงมาแล้วบ้างไหมแนะนำบ้าบอนรกอะไรที่ไหนละแซมสันเขาพูดหน้าตาเฉยว่าตัดสินใจอะไรไม่ถูกเขาไม่ใช่ผู้ควบคุมสถานการณ์แล้วก็สั่งผมให้มาสอบถามจากคุณโอเคโอเคไม่มีปัญหาแบล็กอีเกิลกรณีนี้เห็นทีต้องให้คุณถอนตัวกลับไป standby ที่เก่าซะแล้วล่ะแล้วคุณมีทางออกอย่างอื่นล่ะเฮ้แซมสันคุณเป็นนายทหารยุทธการคุณมีหน้าที่วางแผนแล้วก็สั่งการมานะคุณต้องคิดสิคิดด้วยตัวเองไม่ใช่มาถามผมอย่างนี้ผมกำลังจะบ้าอยู่แล้วคุณไม่รู้เลยเหรอว่าคนของเราเพื่อนของผมอะตายไปกี่คนแล้วภายในเวลาไม่กี่นาทีเนี่ย
นักบินแบล็กอีเกิลใส่อารมณ์เต็มที่เล่นเอาพันตรีโรเจอร์ต้องปิดปากเงียบแล้วหันมามองนักรบรับจ้างตั้งใจจะพึ่งพาปีศาจในร่างเขาให้หาทางแก้เกมคำตอบที่ได้รับเป็นสัญญาณมือคือปล่อยเขาไป เมื่อหาทางออกอย่างอื่นไม่ได้จึงจำเป็นต้องว่าตามแต่ก็ยังหวังว่าในอีกไม่ช้าคงพบทางออก จ่าดาวเหนือสงบสติอารมณ์พยายามใช้ความคิดอย่างหนักหาช่องว่างระหว่างจุดอ่อนของการวางกำลังทหารเวียดนามเหนือหน่วยนี้แต่หาไม่พบในทางตรงกันข้ามกลับมีแต่จุดแข็งแผนการใช้กำลังรบหลักและกำลังสนับสนุนเป็นไปอย่างละเอียดรอบคอบแผ่กระจายทั่วพื้นที่จนสามารถสกัดกั้นการบุกของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างชะงัดอย่างคาดไม่ถึงด้วยซ้ำบก.ด้านลบ31ประเมินขีดความสามารถของฝ่ายอเมริกันไว้ว่าสมรภูมิรบในเขตเวียดนามเหนือเช่นนี้มีเพียงกำลังทางอากาศเท่านั้นที่จะต่อต้านหรือทำการบุกต่อฝ่ายตนได้จึงเตรียมการรับมือเป็นอย่างดี นักรบรับจ้างนั้นไม่อยากจะว่าเรานักบินว่าโง่ทั้งๆที่มีตัวอย่างมาแล้วถึง2ครั้ง2เครื่องแต่ก็ยังมาพลาดอีกจนได้ทั้งนี้เพราะระยะยิงของจรวดอากาศสู่พื้นนั้นเป็นระยะเดียวกันกับระยะยิงหวังผลของแซม7เมื่อตั้งใจโจมตีข้าศึกอย่างแท้จริงก็ต้องเสี่ยงเลือกเอาทางใดทางหนึ่งดังนั้นจึงไม่น่าจะถือเป็นความผิดของเขา นักรบรับจ้างครุ่นคิดคำหนึ่งเผลอมือเปลี่ยนความถี่วิทยุจากแบนทีมงานไปหาแบนควบคุมทางยุทธการโดยไม่ตั้งใจหรือมีแผนความจำเป็นมาก่อนเราเรียกหาคนที่ตนเองกำลังอยากปรึกษาด้วย
Fire Flower จากนอสตา อ้ายหายไปตั้งนานมีข่าวค่ะ
สาวสวยตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงดีใจกระตือรือร้นนักรบรับจ้างรู้สึกเฉยๆพอถึงอย่างไรคงไม่พ้นข่าวสายฟ้าดักฟังสั่งการของพันเอกเหงียนสั่งเจ้าที่มีไปถึงหน่วยขึ้นตรงในพื้นที่การรบจึงตอบกลับไปด้วยเสียงเหนื่อยๆ
ว่ามาเลย ข่าวดีข่าวดีค่ะอ้ายฟานฮวนตอบรับมาแล้วเรื่องอะไร อุปกรณ์ช่วยรบชิ้นใหม่ใหม่เอี่ยมเลยค่ะอ้ายชักช้ายืดยาดจะพานตายหมดแล้วรู้ไหม
วันนาไม่เข้าใจว่าชายคนรักเกิดไปกินรังแตนมาจากไหนคำพูดแบบถนอมน้ำใจคนฟังนั้นแท้จริงมันคือจะพากันตายโหงตายห่าหมดแล้วคงเกี่ยวเนื่องมาจากเรื่องฮิวอีที่ถูกแซมเจ็ดสอยร่วงลงมาถึง3เครื่องซ้อนแล้วเป็นแน่สาวสวยหมดอารมณ์สนุกต้องรีบเข้าเรื่องเป็นการเป็นงานทันที
ค่ะอ้ายฟันฮวนส่งเครื่องชี้เป้าหมายเลเซอร์สำหรับกระสุนปืนใหญ่มาให้แล้วตอนนี้เครื่อง standby อยู่ที่อุดรแอร์เบสในประเทศไทย
CIA สาวพยายามพูดสั้นๆกระทัดรัดได้ใจความนักรบรับจ้างได้ยินถึงกับสะดุ้งเพราะประจักษ์ในคุณสมบัติเฉพาะตัวของรังสีเลเซอร์มาแล้วเป็นอย่างดีใน Fire and Forget ขยับตัวลุกขึ้นนั่งก่อนจะพูดสวนไปทันที
ฮะ เลเซอร์ชี้เป้าหมายมันของ Fire and Forget ใช่ไหมก็ทำนองนั้นค่ะอ้ายเพียงแต่อาวุธไม่ใช่จรวดเป็นกระสุนปืนใหญ่155 caliber ที่ส่วนหัวของหัวกระสุนติดส่วนใต้ลำวิถีเลเซอร์เอาไว้ หมายความว่าเมื่อยิงไปแล้วกระสุนจะต้องตกลงบนจุดที่รังสีเลเซอร์ตกลงบนเป้าหมายนำไว้ก่อนใช่ไหมใช่ค่ะเพื่อผลของการยิงอย่างจู่โจมไงคะไอ้ต้องการให้กระสุนตกตรงไหนไอ้ก็ยิงเลเซอร์ไปตรงนั้นแล้วเอาละเอาละไม่ต้องอธิบายมากไอ้เครื่องเลเซอร์ที่ว่าเนี่ยขนาดใหญ่โตมากไหมต้องใช้กี่คนหามหรือว่ากระเป๋าหิ้วต้องทำการชี้เป้าด้วยระยะเท่าไหร่ข้อดีข้อจำกัดอย่างอื่นว่ามาให้หมดเลยได้ค่ะไอ้ ขนาดของเครื่องนะคะ แค่คนคนเดียวสะพายหลังเดินป่าได้สบายๆ ที่ตั้งของมันห่างจากเป้าหมายตั้งแต่ 1 เมตรจนถึง 10 กิโลเมตร ภายในระยะห่างจากปืนถึงเป้าหมาย 10 กิโลเมตร ถ้าปืนตั้งมุมยิงผิด 3,000 เมตร กระสุนจะเลี้ยวเข้าหาเป้าหมายเองตรงจุดที่มีรังสีตกอยู่ แต่ถ้าระยะยิงห่างน้อยลงมา เอาละเอาละไม่ต้องอธิบายละไอเป็นทหารปืนใหญ่เก่า เรื่องนี้รู้ดี ว่าแต่จะเอาเครื่องเลเซอร์มาใช้งานได้เมื่อไหร่ล่ะ เมื่อไหร่ก็ได้ ตามแต่ไอจะสั่งค่ะ โอเค ถ้างั้นเอาวันนี้คืนนี้